บายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่อง5
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าช่วงนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทางรายการเช้านี้ที่ช่อง 5 ร่วมกับภูเขาทอง จะออกตระเวนหาร้านอาหารทั่วฟ้าเมืองไทย ที่มีเมนูอร่อย ถูกหลักอนามัยมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกัน แล้วก็ตามไปลิ้มลองกันค่ะ พร้อมมอบผลิตภัณฑ์สำหรับใช้ปรุงอาหารและป้ายรับประกันคุณภาพให้ด้วยนะคะ ซึ่งร้านแรกในวันนี้เลยนะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อชื่อดังย่านบางบัวทอง ที่มีน้ำซุปอร่อยเข้มข้นนะคะ ด้วยซอสปรุงรสฝาแดงและซอสหอยนางรมตราภูเขาทองค่ะ ที่สำคัญยังเลือกใช้น้ำส้มสายชูกลั่นให้กับลูกค้าได้เติมรสชาติอีกด้วยค่ะ วันนี้นะคะน้องเจนนี่ของเราก็เลยจะอาสาพาคุณผู้ชม ไปชิมเกาเหลาเนื้อเปื่อยเมนูแนะนำจากร้านก๋วยเตี๋ยว วัดดงโสรสเด็ดจะอร่อยแค่ไหนนะคะ ติดตามได้เลยในช่วง World of Food by ภูเขาทองค่ะ
ช่วง World of Food by ภูเขาทอง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีพี่คาร่าด้วยนะคะ ตอนนี้เจนนี่ตามกลิ่นหอมของน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวชื่อดังย่านถนนบางบัวทองมานะคะ และตอนนี้ค่ะ นี่เลยอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นค่ะ ร้านวัดดงโสรสเด็ดนั่นเอง แต่ด้านในเนี่ยจะมีเมนูอะไรเด็ดๆบ้างเดี๋ยวคุณผู้ชมตามเจนนี่มาเลยค่ะ พี่โสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยอยากจะถามถึงที่มาค่ะของชื่อร้านว่าทำไมถึงชื่อว่าวัดดงโสรสเด็ดคะ
โสเป็นชื่อผมเราขายมานานก็เปลี่ยนเป็นชื่อเราซะเลย23 ปี
พี่โสเนี่ยมีเมนูอะไรแนะนำให้เราบ้างอะ
จะเป็นเกาเหลาหมูตุ๋นเนื้อตุ๋น
ค่ะ ค่ะ
เห่าดงอะไรพวกนี้
และเคล็ดลับความอร่อยล่ะคะ
มันอยู่ที่น้ำซุปครับน้ำซุปเราจะเข้มข้นกว่าที่อื่นเขา
ค่ะ ค่ะ
มันจะออกหอมแล้วก็เข้มข้นกว่า
คุณผู้ชมคะถ้าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถได้กลิ่นเหมือนเจนนี่นะจะรู้สึกได้เลยว่า กลิ่นน้ำซุปของพี่โสเนี่ยหอมมากๆค่ะก่อนที่เราจะได้น้ำซุปที่มีเป็นเอกลักษณ์ของร้านเราเนี่ยมีวิธีในการเลือกผลิตภัณฑ์ยังไง
ชิมดูก่อนว่า มันเข้มข้นเราก็จะใช้เราก็เลือกดูมาหมดแล้วส่วนมากจะใช้ฝาแดงครับใช้ฝาแดงแล้วก็น้ำมันหอย
สูตรไหนบ้าง ใช้ฝาแดง ค่ะ
แล้วก็น้ำส้มสายชูใช้มาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วครับ
ทุกวันนี้ก็เลยยังใช้อยู่
ใช้อยู่ครับ
จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของร้านไปเลยว่าน้ำซุปของเรานี่รสเด็ดมากร้านของพี่โสเนี่ยมีการเปิดปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ เปิดตั้งแต่8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น
ค่ะ แล้วเปิดทุกวันเลยหรือเปล่าคะ
เปิดทุกวันครับยกเว้นวันที่พุธที่2ของเดือนมาตลาดบางบัวทองครับอยู่เยื้องเทศบาลบางบัวทอง
ค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเจนนี่มาถึงร้านพี่โสแล้วเนี่ยมีเมนูอะไรที่อยากจะแนะนำให้เจนนี่ชิมบ้างคะ
ก็เป็นเห่าดงแล้วก็เกาเหลาเนื้อ
อุ๊ยอย่างนี้สงสัยเจนนี่ต้องขอให้พี่โสเนี่ยช่วยทำให้เจนนี่ชิมสักชามหนึ่งได้ไหมคะเพราะว่าถ้าไม่ได้ชิมเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหาว่าเจนนี่มาไม่ถึงร้านวัดดงโสรสเด็ดนะคะ
โอเคครับได้ครับ
โอเคค่ะคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวเราตามไปดูเลยค่ะ
ครับ
เพราะวันนี้เราจะมาทำเมนูเกาเหลาเนื้อเปื่อยใช่ไหมคะ
เกาเหลาเนื้อเปื่อยครับ ไส้เอ็นหน่อย
อันนี้เราต้องมีการคัดเลือกตัววัตถุดิบด้วยใช่ไหมคะ
เลือกครับ ครับแล้วต้มต้องนุ่มให้ได้ที่ครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จ
ทางร้านนี่เป็นลูกค้าเก่าแก่ของบริษัทมานานแล้วนะครับ แล้วทางร้านเนี่ยไว้วางใจนะฮะที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ มีซอสฝาแดงนะครับ แล้วก็ซอสหอยนางรม แล้วก็ที่ลืมไม่ได้ก็คือน้ำส้มสายชู ซึ่งเป็นสูตรลับนะฮะหรือเป็นเคล็ดลับของทางร้านในการเพิ่มความอร่อย คนทั่วไปเนี่ยจะไม่ค่อยรู้จักตัวซอสฝาแดงเรามากนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวซอสฝาแดงเนี่ยนะฮะเหมาะสมในการที่จะทำต้มหรือพวกตุ๋นทั้งหลายนะครับ มันจะเพิ่มความเข้มข้นความอร่อยได้มาลองชิมแล้วนะฮะเพื่อพิสูจน์ความอร่อยของทางร้านโสรสเด็ดนะฮะแล้วไปที่ประจักษ์แล้วนะครับว่ารสชาตินั้นอร่อยมากเลยนะครับ ทางเราก็ภูมิใจนะครับที่จะมอบป้ายนะฮะการันตีความอร่อยของร้านโสรสเด็ดนะครับ จากรายการนะฮะเช้านี้ที่ช่อง 5
คุณผู้ชมคะต้องขอบอกว่าวันนี้เจนนี่อร่อยมากๆค่ะ แต่ความอร่อยแบบนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณร้านวัดดงโสรสเด็ด และทีมงานบริษัทไทยเทพรสจำกัดมหาชนที่ทำให้เจนนี่เนี่ยได้มาชิมร้านเกาเหลาเนื้อเปื่อยแสนอร่อยแบบนี้ค่ะสำหรับอังคารหน้าเจนนี่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบกับร้านอาหารเวียดนามใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ร้านอาหารเวียดนามห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราภูเขาทอง
คุณผู้ชมที่จะเดินทางไปทำบุญที่วัดเล่งเน่ยยี่2ก็แวะไปอุดหนุนแล้วก็พิสูจน์ความอร่อยของร้านก๋วยเตี๋ยววัดดงโสรสเด็ด รับรองว่าความอร่อยเนี่ยแน่นอนเลยนะคะ การันตีจากรายการเช้านี้ที่ช่อง 5 และภูเขาทองค่ะ
สบายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่องห้า